สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ บี เอฟ Morning Brief กับผมธนงขันทองครับ กองทุนเปิดบัวหลวง Global Healthcare หรือว่า B-Care ทำ New High ในรอบนี้ ตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยขึ้นไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาของเอ่อหน่วยลงทุนนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ สาเหตุนะครับที่ sector นี้เนี่ยไปค่อนข้างที่จะดีนะครับในช่วงนี้เกิดจากปรากฏการณ์ของ เอ็ม แอนด์ เอ หรือว่าการควบรวมกิจการในธุรกิจ Healthcare เนื่องจากว่าการเข้าไปซื้อกิจการเนี่ยเป็นวิธีการที่ประการแรกนะครับเร็วที่สุดในการที่จะขยายกิจการ ประการที่สองนะครับเข้าไป take over แล้วก็จะทำให้ได้เทคโนโลยีงานวิจัยนะครับของบริษัทที่ซื้อเข้ามารวมทั้งมีการ take over ซื้อกิจการของบริษัท ไอ ที นะครับที่เข้ามาเสริมธุรกิจของทางด้าน Healthcare ในขณะเดียวกันนะครับทั้ง ผู้ที่จ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นนายจ้างไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันหรือว่าผู้บริโภคเนี่ยกำลังส่งแรงกดดันนะครับต่อบริษัทยารวมทั้งผู้ที่ให้บริการทางด้านการแพทย์เนี่ยให้มีการลดราคาลง ตั้งแต่ช่วงที่ทรัมป์นะครับดำรงตำแหน่งมาถึงตอนนี้นะครับทาง เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ World Healthcare Index เนี่ยขึ้นไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากทางเว็บไซต์กองทุนบัวหลวง Facebook บัวหลวงฟันรวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application ครับ